นะครับ
ในราคาเท่าไหร่ครับ
20 บาทนะครับ
20 บาท
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการหมุนรางวัลนะครับเป็นการหมุนรางวัลบนเวทีแห่งนี้นะครับครับ รับประกันความโปร่งใสโดยท่านนายกสุเทพกัตตพันธ์นะครับหรือนายกโตของเรานะครับท่านได้นำทีมงานนะครับจาก ตำบลแสนหุดาษนะครับมาช่วยกันนะครับไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการขายบัตรนะครับมาเรื่องของในการที่จะควบคุมดูแลไหนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเดินรางวัลด้วยนะครับถ้าท่านสงสัยตรงไหนหรืออะไรสอบถามได้เลยครับนะเดี๋ยวเราจะม้วนรางวัลใหญ่นั้นใส่ลงไปเลยนะครับ และสลากทุกชิ้นเราไม่มีการทำตำหนิไว้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ตอนนี้ก็คือบัตร ในเรื่องของหมายเลข
หมายเลข
123นะครับตอนนี้123กำลังลงไปที่หม้อก่อนนะครับลำดับต่อไปชูเลยครับว่าเป็นอะไรก่อนครับ
พัดลมครับห่อนี้พัดลมนะครับ
เป็นพัดลมจำนวนเท่าไหร่ครับจำนวนเท่าไหร่ครับ120 ตัว
120ตัวใส่เลยครับพัดลมที่ท่านเห็นอยู่บนเวทีทั้งหมด
พัดลม120 ตัวใส่ไปแล้วนะครับ
นะครับ
เบอร์16ด้วย นะครับ120 ตัวใส่ไปแล้ว กระติกน้ำร้อนใส่ไปอีก1กระติกนะครับ
กระติกน้ำร้อน
นาฬิกาจำนวน30 เรือน้
นาฬิกา 30นะครับโอ เห็นไหม
นะครับนาฬิกา30 เรือน
พัดลมเยอะกว่า
ครับ
อ้าวพัดลมใหญ่ 7 ตัว
พัดลมใหญ่ 7 ตัวเริ่มตั้งแต่หมายเลข
เลข 10 20 30 40 พัดลมใหญ่นะครับ
10 20 นะครับ อันต่อไปครับ
อะไรครับ
อันต่อไป
เราต้องออกรางวัลให้หมดนะครับเราจะไม่เก็บเอาไว้นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราทำการเอาไว้ปีไหนปีหน้าลุ้นคนให้ไวนะครับ ทีวีใช่ไหม
เที่ยวงานวัดกันค่ะ
เอาทีวีครูออส
ทีวีขอดูก่อนครับทีวี
ขอเชิญคนรับทีวีด้านในหน่อยครับ
ท่านใดที่ได้ทีวีครับ มาเชิญข้างในครับ เรียนเชิญท่านนายกครับท่านนายกอยู่ไหนครับ ท่านนายกโตครับเรียนเชิญครับ ทีมงานขอทีวีหน่อยครับ ทีมงานขอทีวีหน่อยครับ ทีวีหมายเลข22หมายเลข22ท่านใดครับที่ได้รับทีวีครับ
ขนมจีน
ท่านนายกจะมอบให้ครับ มานี่ครับมานี่ครับ ขอช่างภาพหน่อยช่างภาพอยู่ไหนเอ่ย
ร้านพ่อใหญ่นั่นอยู่บ่
โอเค ขอช่างภาพหน่อยครับ โอเคทีวีหมายเลข22
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10ค่ะเลือกใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ
เอาละครับหมายเลข10ออกแล้ว ของพระครูรัตนสิทธิธรรมครับ พัดลมใหญ่หมายเลข10ออก
พระบูชาตรงนี้เลยนะเชิญครับนะสาธุชนคนใจดีเป็นทีพุทธใจบุญครับนะหรือท่านใดยังไม่ได้ต่อแบงค์แต่งบุญติดพระป่าลอยฟ้าก็เรียนเชิญ
ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
ตรงนี้จ้า เชิญได้เลยครับนะสาธุชนคนใจดีเวทีผู้ใจบุญตอนนี้พี่น้องจ๋าผ้ายันหลวงพ่อเหลืออยู่5ชุดสุดท้าย เดี๋ยวผมจะหมดเวลาแล้ว เสียเจ้าของร้านรองเท้าเสียได้พยันหลวงพ่อหรือยัง เสียร้านรองเท้าได้พยันหลวงพ่อหรือยังเดี๋ยวจะหมดก่อนนะเสียนะเหลืออยู่5 ชุดเสียผมได้ยินแล้วล่ะ
ขนมปะ
<laughs> เหลืออยู่5ชุดนะเสียร้านรองเท้านะเหลือ5 ชุดเอาไปติดร้านให้ลูกน้องอีก5สาขา
อยากได้ ร่วม
นี่พยันหลวงพ่อชัยชนะสงครามเหลือ5ชุดเหลือ5 ชุดเสียบอกเสียไว้
ขนมน่ากินมากเลยค่ะ
นะครับนี่คุณพ่อรับไป1 ชุด
วานิลาสตรอเบอรี่
แม่คุณพี่รับไป1ชุดพุทโธโภคาละมังมีธรรมโภคาละมังมีสังโฆโภคา ป่าหมดแล้วป่าบอกว่าไงว่า5
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
นาทีหมดเลย นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปรื้อ
เท่าไหร่คะ
กุฏิหลวงพ่อดูก่อนว่าข้างล่างมีไหมหรือหลวงพ่อเอาไปแอบไว้ตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวไป
70 70 บาท